XIAOMI เผยทีเซอร์ REDMI สิบ กำลังจะมาเร็วๆนี้ XIAOMI เผยทีเซอร์ REDMI สิบ กำลังจะมาเร็วๆนี้ เพิ่งจะมีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น REDMI สิบ เผยมาเองนะครับ ล่าสุดทาง XIAOMI ก็ได้เผยภาพทีเซอร์แรกของ REDMI สิบ อย่างเป็นทางการแล้วครับ พร้อมข้อความที่ว่า Hashtag REDMI Series กำลังจะมาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Hashtag REDMI สิบ ให้คอยติดตาม จากภาพทีเซอร์ที่ว่านี้ได้เผยให้เห็นถึงดีไซน์ตัวเครื่อง และโมดูลกล้องของ REDMI สิบ อย่างชัดเจนเลยครับ ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่เผยมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับรายละเอียดของ REDMI สิบ ตามข่าวก่อนหน้านี้ เผยว่ามีตัวเครื่องและโมดูลกล้องที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง REDMI Note สิบ Series ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Sea Blue Pepper White และ Carbon Grey ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คูณ เจ็ดสิบห้าจุดสาม คูณ แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร มีหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งคาดว่าเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ เนื่องจากเป็นตระกูลราคาประหยัด และเจาะรูตรงกลางที่ด้านบนเพื่อใส่กล้องหน้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ให้แรมมาที่ หก กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ แปด ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซล อีก สอง ตัวครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มี Wi-Fi มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ ข้อมูลที่เผยมาจากร้านค้าปลีกออนไลน์ของสิงคโปร์เผยว่า REDMI สิบ มีราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ นอกจากนี้สมาร์ทโฟนรุ่น REDMI สิบ ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเป็นรุ่นโมเดล สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เอ จี ซึ่งอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ